ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าจะจบ week แล้วในเกม Summoners War จะต้องทำอะไรก่อน คลิปนี้ไปดูกันเลยครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aunz Channel นะครับผม และวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ใกล้จะสิ้นสุด week แล้วนะครับผม ก็เรามาดูกันนะครับว่าก่อนจะจบ week นะครับ เราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ เพื่อเช็คนะครับก่อนที่ว่ามันจะรีอาทิตย์นะครับ อย่างเช่นของที่มันสามารถทำได้ภายในสัปดาห์นี้นะครับ เราต้องเคลียร์ให้หมดนะครับผม ก็อย่างแรกนะครับผมก็มาดูนี่ก่อนเลยนะครับ จะเป็นหินหลอมนะครับ มันสามารถ craft ได้ สาม ชิ้นต่อ หนึ่ง สัปดาห์นะครับ มันเป็นไอเทมที่ดีมากเลยนะครับ สามารถรี rune ให้เราได้นะครับ ที่เขาเรียกในเกมกันว่าหินรีนะครับผม เพื่อนๆต้องรีกันด้วยนะครับ มา มาซื้อกันด้วยนะครับ มา craft กันด้วยนะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับ จะเป็นหินหลอมประจำสัปดาห์นะครับ แต่อันนี้จะเป็นของ rune โบราณนะครับผม อ่า นะครับ อย่างที่สองแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ จะเป็นนะครับหิน ไอ้ไม่ใช่ จะเป็นกล่องเวทมนต์ในตำนานนะครับ ข้อมูลไอเทมที่ได้นะครับ นี่เพื่อนๆเยอะมากเลยนะครับ มีโอกาสได้ จะหลอมได้สองครั้งต่อหนึ่งสัปดาห์นะครับ นี่ผมเคยได้นี่ด้วยนะเพื่อนๆ คัมภีร์ในตำนานธาตุน้ำนะครับ แล้วก็หลายๆครั้งนะครับ เคยได้นี่ชิ้นส่วน แล้วก็เพชรหลายๆอย่างนะครับ เพื่อนๆ ลองแล้วแต่ดวงนะครับ เพื่อนๆ ก็สองกล่องต่อหนึ่งสัปดาห์นะครับ ลุ้นกันได้นะครับ และต่อไปนะครับ เราไปดูใน arena กันบ้างนะครับ สิ่งที่เราต้องซื้อนะครับผม ก่อนสิ้นสัปดาห์นะครับ ก็คือเดวิมอน เพื่อนๆต้องเก็บให้ครบได้ให้ได้เลยนะครับ นี่คือสุดยอดนะครับ นี่ก็คือ monster ห้าดาวอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เอาไว้อัพ skill ให้เรานะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ เพื่อนๆ แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบ scroll ธาตุหรือว่า scroll ส้มนะครับ แต่ส่วนตัวผมขอสะสม scroll ส้มดีกว่านะครับผม เพราะว่าเรามีตัวที่อยากได้แล้วนะครับ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้ธาตุไหนเป็นพิเศษ เพื่อนๆก็สามารถซื้อได้นะครับ แต่มันจะราคาแพง ส่วนตัวผมเชียร์ให้เป็น scroll ส้มมากกว่านะครับ จะมีโอกาสได้ลุ้นมากกว่านะครับ ก็ซื้อเท่าที่ไหวนะครับ สำหรับใครที่ซื้อได้ครบสิบห้า เฮ้ยพี่ของผมเหลือๆ ของผมเหลือๆเลยพี่ซื้อสิบห้าแล้วเพื่อนๆก็สามารถมาอยากลุ้นแสงมืดไหม ถ้าอยากลุ้นแสงมืดก็มาซื้อได้นะครับ สองร้อยห้าสิบ อัน สองครั้งต่อหนึ่งสัปดาห์ หรือว่าจะชอบ scroll ธาตุอันไหนก็ลองดูกันเลยนะครับ แล้วก็ใน World Arena นะครับ จะมีสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมแนะนำ ซึ่งนั่นก็คือเพื่อนๆจะต้องซื้อทุกสัปดาห์เลย นี่นะครับ หินแปลงร่างนะครับทำให้เราได้คอร์สสวยๆมาไว้ในครอบครองได้ด้วยนะครับ และอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ผมเชียร์นั่นก็คือ สกอร์ส้มอีกแล้วนั่นเอง เพื่อนๆเห็นอะไรไหมว่า นี่ ราคามันแค่ยี่สิบแต้มเองนะเพื่อนๆเท่ากับว่าสิบห้าอันเนี่ย เราใช้แค่สามร้อยอันเองนะเพื่อนๆคุ้มมากเลยนะครับผม ทุกสัปดาห์นะครับเพื่อนๆนี่ ถ้าเกิดว่าอันนี้สิบห้าอัน อันนี้สิบห้าอันเพื่อนๆก็ได้โอกาสลุ้นสามสิบอันแล้วนะ นี่เลย นะครับ ต่อสัปดาห์นะ แล้วก็ อ่าอันนี้มันจำกัดแค่เพียงสี่ครั้งเนาะ อ่า Specially แล้วก็กิลนี่เพื่อนๆตัวนี้เลยผมเชียร์ Devilmon เอ๊ะ Rainbowmon นะครับห้าดาวเอาไว้อัพนะครับผมส่วนตัวผมสะสมมาเยอะอยู่นะเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้อัพมอนขึ้นหกดาวเลย นี่เพื่อนๆผมจะสะสมไปประมาณนึงนะครับเพิ่งอัพไปมั้ง นะครับแต่จริงๆจะสะสมมาเยอะมาก อ่าเพิ่งอัพขึ้นห้าดาวไปนะครับ กิลมีตัวนี้แล้วก็ อีฟิตนะเพื่อนๆสำหรับใครที่แต้มเหลือนะครับก็ ใส่อีฟิตไปเลย อย่างนี้นะครับเอามาอัพ skill ได้นะครับธาตุน้ำก็เก่งธาตุไฟก็เก่งธาตุลมก็เก่งนะครับเก่งสามธาตุเลยนะครับสำหรับใครที่มีทุกธาตุแล้วสามารถเอามาอัพ skill ได้นะเพื่อนๆหรือว่าถ้าเกิดว่าไม่อยากเสียนะครับมันแต้มละ สามห้าสิบห้ามันพันห้าร้อยแต้มต่อหนึ่งอาทิตย์ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าเปลือง อยากจะไปฟิวชั่นกิน skill ก็ไม่ว่ากันนะครับผม อ่าแล้วก็อันนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ซื้อ อีฟิต เรามาซื้อนี้ได้นะได้อีกสิบห้าอันเหมือนกัน นะครับ สกอร์เวทมนต์นะครับผม จุกจุก และต่อไปเป็นอะไรดี สัปดาห์นะครับ และก็อันนี้เพื่อนๆผมขอแนะนำเลย นะครับ นี่เพื่อนๆจะเห็น นะครับว่า หลุมมิติพลังงานหลุมมิตินะครับเพื่อนๆควรจะซื้อให้ครบนะครับเพราะว่ามันซื้อได้แค่ห้าสิบอันนะครับต่อสัปดาห์ใช้แค่หกร้อยเพชรเองนะครับ คุ้มๆเลยนะครับเพื่อนๆสามารถฟาร์มหา rune หรือว่าฟาร์มขึ้นขั้นสองมากิน skill ได้ ง่ายๆเลย นะครับผม ของกิจกรรม เราต้องจัดการให้เรียบนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกวะ ผมนึกออกประมาณนี้นะเพื่อนๆ สำหรับหนึ่งสัปดาห์นะครับ ผมก็จะเข้ามาเคลียร์ แล้วก็ ทุกวันอาทิตย์นะเพื่อนๆ มันจะมีกิจกรรมที่มันใกล้จะหมด กิจกรรมที่ใกล้จะหมดนะครับผม อย่างเช่นกิจกรรม นี้หรือว่ากิจกรรมอะไรก็ตามแต่นะครับ ที่มันขึ้นว่า ใกล้จะหมดอายุนะครับ มันจะมีใกล้จะหมดกิจกรรม เพื่อนๆต้องรีบรับให้หมดนะครับ แล้วก็รีบเคลียร์ให้หมดนะครับ เพื่อไม่พลาดโอกาสในการรับของรางวัลนะครับผม ก็มีเท่านี้นะครับสำหรับ การรับของรางวัลหรือว่าการ จะจบวีคหนึ่งหนึ่งสัปดาห์เนี่ยจะจบแล้วเนี่ยเราต้อง อ่าต้องทำอะไรบ้าง ต้อง รู้อะไรบ้าง ต้อง อ่าเตรียมตัวอะไรบ้างประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์แล้วกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย